ก็ไหว้ทุกคนไปไหว้หมดเลยว่าขอให้แบบราบรื่นปลอดภัย ทุกอย่างก็เป็นจริงนะเราว่า
อืม
ดีกว่าที่คิดด้วยทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดเลยครับพี่เอมอ่ะอยู่ๆเขาก็บอกว่าเออมีนเนี่ยถ้าได้ร้อยห้าสิบล้านมีนแต่งหญิงครับร้อยห้าสิบล้านครับ
พี่ต้องอุดหนุนด้วยนะครับผม
อุดหนุนนะผม
สวัสดีครับผมแชมป์ชนาธิปนะครับรับบทเป็นพี่นาคสามหรือว่านาคคำนะครับ
สวัสดีครับผมปอนด์คุณพัฒน์ครับผมรับบทเป็นออสครับ
ครับมีนพีรวิชญ์ครับรับบทเป็นโทมินจุนครับผม
แล้ววัดนั้นอ่ะ เขาให้พ่อนาคอ่ะ ใส่กำไลที่ข้อเท้าเหมือนของวัดเราเลยครับ
ภาคหนึ่งภาคสองถูกเล่าในวัดซะเยอะเนาะอยู่ในวัดอยู่ในสุสานแก้คำสาปกันในนั้นแต่ภาคนี้เนี่ยมันคำสาปมันใหญ่ขึ้นออกมาตะลุยภาคอีสานมากขึ้นแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคแล้วก็เกี่ยวกับตัวพี่นาคที่ก่อนบวชเป็นพระด้วยครับ
กดดันมากเพราะว่าภาคหนึ่งภาคสองเขาเล่นไม่ดีมากครับแล้วก็ต้องแบกความกดดันที่ว่าภาคหนึ่งภาคสองยอดรายรับเขาเกินร้อยล้านครับผมเราก็ค่อนข้างกดดันว่าภาคเราเรามาเล่นจะถึงร้อยล้านไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันด้วยวัยด้วยที่โตขึ้นด้วยแหละครับแต่ละภาคเราจะโตขึ้นโตขึ้นอย่างภาคนี้ถ้าถ้าส่วนตัว character ของออสก็จะมีความมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ภาคนี้จะบวชเป็นพระครับผมที่สำคัญเลยแล้วก็แต่ดันไปเจอคำสาปก่อนเจออาถรรพ์ก็ต้องมาแก้กันครับ
แต่งนานมากครับผมแต่งก่อนถ่ายประมาณแปดชั่วโมงครับพอแต่งเสร็จแล้วก็เดินไปคุยกับใครเขาก็เดินหนีครับจะนั่งทานข้าวใครเขาก็ไล่ไปทานที่อื่นไกลๆครับเขาไล่ผมจนผมหมั่นไส้เดินเข้าไปหาเขาแบบบ่อยๆเลย
อ๋ออืมไม่เจอนะครับ
ไม่เจอนะ เราว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราว่าเราก็ขึ้นไปแบบด้วยใจศรัทธาอะไรเงี้ยครับผมก็ไหว้ทุกคนไปไหว้หมดเลยว่าขอให้แบบราบรื่นปลอดภัยเพราะว่าแค่สิ่งที่ต้องเจอเนี่ย
อืม
<laughs> ที่แบบจริงๆเนี่ยก็หนักหนาพอแล้วนะกับการแบบใช่กับการที่แบบต้องคำนวณไปเลยว่าใช้แบตกี่ก้อนใช้เมมกี่อันถ่ายกี่ซีนได้กี่เทคห้ามเกินตรงนี้เพราะว่าไม่มีไฟข้างบน
<laughs> อืม อืมอืม
ไม่มีสำรองข้างบนถ้าอะไรเสียก็คือหยุดเลยทำอะไรไม่ได้เลยเงี้ยแค่ปีนขึ้นไปปีนลงมาก็เหนื่อยแล้วฮะก็แบบแค่ขอพรว่าให้ทุกอย่างมันราบรื่นเท่านั้นฮะแล้วทุกอย่างก็เป็นจริงนะเราว่า
อืม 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 อืม
ดีกว่าที่คิดด้วยทุกอย่างมันราบรื่นไปหมดเลยฮะก็ก็เริ่มมีกระแสนะเริ่มมีคนพูดถึงถ้าตอนนั้นถามมีนอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบง่ายเท่าทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็แบบเหมือนมีมีที่เดินมีอะไรสะดวกสบายเมื่อก่อนก็ต้องเป็นแบบต้องปีนใส่ถุงมงถุงมืออะไรเงี้ยฮะแต่ว่าใดๆก็คือเราก็ทำความสะอาดเอาถุงดำขึ้นไปกันเองเลยนะ
อ่า อืม
แล้วก็ใครกินอะไรเงี้ยก็ต้องใส่ถุงดำตรงนั้นเลยแล้วก็แบกกันลงมาเองเลยอะไรเงี้ย
อ่า อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยคอยนำทางให้นะ
ฮะอืม คอยดูแลตลอดใช่
อ่า
คอยดูแล มากครับมุกที่เล่นไปอ่ะมันแทบจะเป็นมุกสดเยอะมากเลยเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ผมไม่ได้บนนะครับคืออย่างนี้พี่เอมอ่ะเขาไปไปรำถวายแล้วเขาก็ไปเหมือนไปบนหรือไปพูดนี่แหละว่าถ้าได้ร้อยล้านเนี่ยจะชวนเพื่อนๆกลับมารำโดยที่ไม่บอกพวกเราไม่บอกพวกเราเลยเรามารู้ตอนกลับมาแล้วแล้ววันนั้นเนี่ยในรายการสดอยู่ๆเขาก็บอกว่าเออมีนเนี่ยถ้าได้ร้อยห้าสิบล้านมีนแต่งหญิงอ่ะแล้วแบบมันออกรายการสดแล้วไงผมก็อ่ะได้ถ้าถึงก็โอเคเดี๋ยวให้พี่เอมคอยหาชุดให้ผมแล้วกันแต่ก็ต้องไปกันหมดเนี่ยแหละฮะ
ผมไม่เกี่ยวพี่
เออครับร้อยห้าสิบล้านครับ
พี่ต้องอุดหนุนด้วยนะครับผม
อุดหนุนนะผม
ก็ฝากติดตามพี่นาคภาคสามด้วยนะครับผมเป็นภาพยนตร์ผี comedy ที่ ร้อนสุดๆฮาสุดๆ location สวยสุดๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่กลัวผีค่อนข้างมากจะบอกว่าสามารถดูได้นะครับผมสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้น่าตกใจขนาดนั้นมันจะดูแล้วมันออกแนวผ่อนคลายมากกว่า
ครับผมก็มาเจอพวกเราได้นะครับที่รายการ Entertainment Now ครับผมวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ มาเจอกันเยอะครับ